สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และแนวทางแก้ปัญหานี้ด้วยกันครับ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นฝุ่นละอองที่มีขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน ขนาดเล็กกว่าเส้นผม ยี่สิบห้า เท่า ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มากกว่าร้อยละเก้าสิบ เกิดจากไอเสียรถยนต์ดีเซล การเผาไหม้ในภาคอุตสาหกรรม นอกจากนี้เกิดจากการเผาในที่โล่ง การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานเชื้อเพลิงชีวมวล ฝุ่นขนาดเล็กขนาด สองจุดห้า ไมครอน สามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านระบบทางเดินหายใจ แล้วเข้าทางระบบไหลเวียนโลหิต โดยในระยะยาวอาจส่งผลให้เกิดโรคหลอดเลือดสมอง โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคมะเร็งปอด โรคหัวใจขาดเลือด โรคติดเชื้อเฉียบพลัน โรคอันตรายจากฝุ่นระยะสั้น อาการเล็กน้อย เช่น แสบตา น้ำตาไหล คันจมูก น้ำมูกไหล ระคายเคืองผิวหนัง หรืออาการรุนแรง เช่น เหนื่อย หอบ เหนื่อยง่ายขณะที่ให้ทำกิจกรรม หายใจเร็ว แน่นหน้าอก หายใจไม่อิ่ม เจ็บหน้าอก เป็นต้น หากมีอาการรุนแรงควรไปพบแพทย์ กลุ่มที่มีความเสี่ยงจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แก่ ผู้สูงอายุ หญิงตั้งครรภ์ เด็กเล็ก ผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจ ผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือด กลุ่มอาชีพเสี่ยงคือ กลุ่มผู้ทำงานกลางแจ้งตั้งแต่ สามถึงสี่ ชั่วโมงขึ้นไป เช่น ตำรวจจราจร พนักงานทำความสะอาดถนน คนขับรถรับจ้างประเภทรถตุ๊กๆ และรถจักรยานยนต์ แม่ค้าหาบเร่แผงลอยริมทางเป็นต้น วิธีป้องกันตนเองจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่อค่าผลการตรวจวัดฝุ่นอยู่ในเกณฑ์ที่อาจได้รับผลกระทบต่อสุขภาพ เช่น ควรลดเวลาไปทำกิจกรรมนอกบ้านหรือไม่ไปอยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่น หากจำเป็นต้องออกนอกบ้านอาคารหรือไปอยู่ในพื้นที่มีฝุ่น ควรตรวจสอบคุณภาพอากาศพื้นที่ที่จะไปผ่านแอปพลิเคชัน Air โฟร์ ไทย หากพื้นที่ที่จะไปเสี่ยงให้เตรียมอุปกรณ์ป้องกัน ถ้าจำเป็นต้องไปในพื้นที่เสี่ยง ควรสวมหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า โดยสวมครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ไม่ใช่สวมตลอดเวลา หรือสวมหน้ากากที่มีมาตรฐานสูงกว่านี้ ทั้งนี้หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า เหมาะสำหรับประชาชนที่แข็งแรง และมีความจำเป็นต้องทำกิจกรรมนอกบ้านเป็นเวลานาน ไม่ใช่ใส่เพื่อออกกำลังกาย และหากไปทำกิจกรรมนอกบ้านไม่นาน หรือเพียงระยะสั้น สามารถใส่หน้ากากอนามัยเพื่อลดการสัมผัสได้ ควรปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดอยู่เสมอ และใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดบ้านทุกวัน หลีกเลี่ยงการใช้เตาฟืนและถ่านในการประกอบอาหาร หากจำเป็นให้อยู่เหนือลมและสวมหน้ากาก มาช่วยกันลดฝุ่น PM สองจุดห้า กันเถอะครับ โดยตรวจสภาพรถยนต์ให้สมบูรณ์ ไม่ใช้รถยนต์ที่ปล่อยควันดำ ลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวหันมาใช้บริการรถสาธารณะมากขึ้น ไม่เผาขยะทุ่งหญ้าหรือพืชผลทางการเกษตรในที่โล่ง หลีกเลี่ยงการใช้เตาฟืนและถ่านในการประกอบอาหาร และช่วยกันปลูกต้นไม้รักษาพื้นที่สีเขียวมากขึ้น ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข